วิธีติดแผ่นกดจุดที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ หนึ่งแผ่นมีอายุการใช้งาน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ คุณอยากติดจุดไหนในร่างกายก็ได้ แต่จุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ดิฉันแนะนำมีดังนี้ค่ะ จุดที่หนึ่ง ติดตรงบริเวณท้ายทอย หรือเราเรียกว่ากระดูก ซี เจ็ด หรือกระดูกสันหลังข้อที่เจ็ดนั่นเองค่ะ จุดที่สอง ติดบริเวณใต้สะดือ วัดลงมาสักสองนิ้วนะคะ โดยใช้นิ้วมือของคุณนี่แหละค่ะ เพื่อกระตุ้นไปทั้งร่างกายเลยค่ะ หลังจากติดแล้วค่ะ แนะนำให้ดื่มน้ำสะอาดให้มากขึ้น รับประทานอาหารที่มีสารอาหารให้เพียงพอ เช่น เมื่อคุณติด x สามสิบเก้า คุณควรทานอาหารที่มีสารอาหาร copper ให้เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ตับ ดาร์กช็อกโกแลต ทับทิม เพื่อที่จะกระตุ้นทำให้ร่างกายได้สร้างสาร copper peptide อย่างเพียงพอค่ะ และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปที่เราจะมาให้ความรู้กันนะคะ